โอ้หลานสาวค่อย มาเบิ่งหนัง เดี๋ยวนี้มาเบิ่งหนังเพื่อนอาสมือได้เดี๋ยวนี้นะ บายดีป้าลุงเลยบัดสุขุสุขคนอาบายดีก็ดุ บายดีก่อนถ้าอยากเบิ่งหนังเพื่อนอานะ บายดีก่อนเร็ว บายดีก่อน บายดีแล้วฉันอาบให้เบิ่งแน่นี่ บายดี บายดีป้าลุง เด็กดื้อมาจากไหนเนี่ยอ่ะถอดถอดถุงตีนหาดูค่ะ ถอดดู ถอดออกดิ ดึงออกดึงออก เจ็บ โอ้แม่ปะนอง อ่ะดึงออกดึงออกได้บ่ดึงออกเป็นบ่โอ้ เอ้ย โดย อ่ะดึงออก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 ได้บ่ถ้าถ้าดึงออกได้เก่งแล้วนี่ โอ้ยเจ้า <laughs> เจ้ากระดึงแต่ทั้งเทิงมันตีทั้งทั้งเทิงมันตีลูก เอออ่าดึงอ่าดึงอ่า ฮันเดฮันเดฮันเด อ่ะ อ่ะ ดึงออกจับดีดึงออกจับดี อีหยังก็ดึงออกตีดึงดึงชนมันตีดึงชนมันตี ดึงชนมันตี <laughs> โอ้ยคนอันนี้ เอาดึงออกติ ตัวอยากดึงถุง ฮะ อย่าหัง หื ใช่คือคือบ่ดึงออกจ้ะ หื ใช่นะ จะมาเบิ่งหนังหยัง
ดูที่ไปมัน
หนังหยัง
ไอ้ตัว
หนังงูหนังงูแขะเพิ่นว่าบ่แม่นงูแขะงูพญานาค ว่าไหมงูพญานาค เอาดึงออกดึงออก หืม ดึงออกนะไหม อ่าห้อนนี่ดึงออกไหมอุ้ย สัตว์ว่าจากนอนก็ได้ ว่าจากล่มนอนก็ได้ เกินไป อาบน้ำแล้วบ่ อาบเย็นเย็นเย็นชื่นใจยัง
อาบน้ำแล้วแล้ว
เออแล้วแล้วแพ้อาบให้ แพ้อาบให้หลาน ไปพาบ่ อาบน้ำแล้วแล้วคนน่ะ โอ้ยถอดถุงเท้าให้อากับบ่เป็น นี่ดึงออกแล้วบัดนี้นะ วัด วัด ว้า เอาดึงออกบัดนี้ เอาออกให้เลย ออกได้ไหม <laughs> นั่งไว้นั่งเบิ่งเสือนั่งเบิ่งโซฟาไป นั่งเบิ่งเก็บดีไว้ เอาเอาออกนี่
งูตัวยัน
อหย่าง
งูตัวยันงูตัวยัน
ม่วนบ่ ย่านหยัง
งูตัวยัน
ย่านงู อืมหลอกไป
ไอ้งูนั่นนะ
ใช้งูน่ะอ๋อพญานาค พญานาค ว่ามันงู พญานาคได้ลูก พญานาคได้ว่ามันงูได้ พญานาคไม่ใช่งู เข้าใจ
นั่งมานั่งมาได้
พญานาคบายบายไผ บายบายพญานาคนะ ฮะ
อ้าวช่วยบ้านอ่ะ
ซอยบ้านหยังนะบ้านเฮ็ดหยังจะให้ซอยบ้าน ว้าวไป
งูตัวใหญ่นะ
บ่แม่นงูพญานาค พญานาคพญานาค
แม่
พญานาค พญานาค เป็นช่างเป็นช่าง เฮ็ดหยัง อย่าเฮ็ดเอาอย่าเล่นแบบซี่
และคงขอปาก
ผมเข้าปากมามานั่งข้างอาพี่มานั่งข้างนี่ผมจะบอกเข้าปากพี่ข้างนี้ข้างนี้ อันนั้นมันตรงพัดลมมานั่งพี่มานั่งข้างนี่ไป มานอนข้างนี่อมรมา ไปผมจะบอกเข้าปากไว้ ไว้ นี่มาอยู่ฝั่งนี่ไว้ มาอยู่ฝั่งนี่ผมจะบอกเข้าปากโอ้ยเนาะ
ผมขอปาก
เอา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 นอนผัว ผมจะบอกเข้าปากนี่นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ ถ้าอยู่นี่ผมบอกเข้าปากไว้ เอาอยู่นี่กับผมเข้าปากที่เก่าตัว ลมมันพัดนะ มาพี่มาฟังนี่ ไว้ หืม นี่หยัง เบิ่งเบิ่งเล่นของเพื่อนนานะ ไปเก็บไปเก็บเมียนหาไหม ไปเก็บแม่แพ้แพ้เอาออกมาเล่น ไปเก็บเดี๋ยวนี้ ไปเก็บให้อาไป เก็บเลี้ยงไว้เด้อลูกเด้อ
งูมันงูมางูมา
งูหยัง
งู ตัวใหญ่งูมา
งู งูหยังนะ
งูตัวใหญ่มา
งูมา มันบ่มาดอก มันบ่มาดอก หึ หึ
ไอ้ห้องกินงูนะ
ใส่งูน่ะ
ตากินงูป้าป้านะ
ตีแล้ว ตายหล่อเลย งูตายหล่อเลย
งู งูตัว น่ากลัว
ย่านบ่เออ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  มาพี่มาอยู่ฝั่งนี่มันจังบ่พัดผมไหมพัดลมมันพัดผม มีช่างบิบบิบบิบช่าง มาพี่มันจะบ่พัด <laughs> โอ้ยช่างเด้ มาพี่มาพี่มาอยู่ฟังนี่ไว้ จะเหยียดคืออะไรวะ เอาไว้ มามาฟังนี่ลูกมาฟังนี่เออมามาอยู่ฟังนี่โอ้ยฮ่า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  นี่นี่ วางจะเอาออกจากปาก ไม่สั่งเลยผมขับปากนิดหน่อยก็บ่ได้ นั่งจับดีนอนจับดี นี่ขึ้นมานั่งนี่ มันจะบอกเข่าปากไว้ นั่งลง ย่านยัง เออย่านไหมย่านไหม มา นั่งนะอย่าอมมือนะขี้เดียดนะ เดียดขี้แก เดียดโบมโน โบมลูก ให้สิไปอม ขี้เดียดเด้ขี้เดียดเด้ไม่จม หืม โบมได้ลูกโบมได้ อ๋อ โบมลูกโบมมาพี่มามาหาแม่ มาเบิ่งหนังเลยป้าลุงเอ้ยทำในหนึ่งเบิ่งหนังงูคนน่ะ อีหยังนี่อีหยัง โอ้ยอาสิหนีป้าคนก่อน จะอีช่างว่าบ่รู้เรื่องกิ๊กกิ๊กกักกักเลย โอ้ยไปก่อน มานั่งจ้ะ มา มาพี่ไว้มานั่งนี่ไว้ นั่งเทิงพี่ไว้ มานั่งพี่ไว้นั่งเทิงไว้ นั่งเทิงน้ำมาไว้ลูกไว้ เห็นบ่อ้ายนะอ้ายนะอ้ายว่าเป็นครับ อ้ายว่าเป็นไหม หืม อ้ายว่าเป็นบ่ลูก หืม มีหยังนี่ ว่าหยังบ่ฮู้เรื่อง ไผ นี่นี่ค่ะ ขาอาเขียวนี่เห็นบ่นี่ นี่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  เห็นบ่นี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 ่
ตึงตึง
นี่นี่นี่ นี่วาดบางแน่ดำดำนี่ วาดขาอาเขียวนี่เห็นบ่นี่ วาดว้ายย่านเด้นี่ วาดนี่ เห็นบ่อารมณ์นี่ เขียวเลยนี่เขียวปือเลยนี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เป่าให้อาไหม อาเจ็บได้นี่ อุ้ย คุณเนี่ย ตีจักบาทเฉพาะหลานนี่คือขี้ดื้อแท้ เห็นบ่ไอ้ไอ้ไอ้นั่งอยู่ซื่อได้ไอ้นะ ไอ้นั่งอยู่ซื่อได้ น้องอยู่ซื่อแน่น้องนะเบิ่งแน่ ฮะ อ่ะพ่อนมาดิพ่อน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  เฮ้ย เฮ้ยอ่ะพ่อนให้ให้กำลังใจให้กำลังใจสู้ๆเด้อ สู้ๆอ่าโอ้พ่อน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  พ่อนเด้อ พ่อนเด้อ พ่อนเด้อพ่อนเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่แม่แม่แม่อ้ายร้องเพลงเลย อีหล่าก็พ่อนให้ละบัดนี้พ่อนนะ พ่อนเด้อ จึงจึงเด้อ เห็นบ่ละพ่อน โอ้ เบิ่งหนังเบิ่งหลานสาวข่อยลื้อออกมาเบิดเฮือนซานข่อย เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ นั่งจับดีไว้ นั่งจับดีเลย คนขี้ดื้อคนขี้ดื้อ หลานสาวข่อย บ่ รับแล้วบ่ ฮะ หลับหรือยัง ฮะ รับแล้วบ่ ไปไปเอาเงินปะ ไปเอาเงินเพื่อนด้วยเชื่อปะ ไปบ่ ไปมาบ่ ไปไหม ไปบ่ไปเอาเงิน ไปใช่นะ ฮะ ไปใช่ ไปรถแล้ว ได้สิไปใช้ ฮะ ยะ ฮะ ย่านยัง ย่านยังนะ บอกเกี้ยง เอามือออกเอามือออก เอามือออกจากปากแล้วเบ้าลูก เอามือออก
เอาแค่
ฮะ
แค่ไหม
อ๋อไปเพื่อนเชื่อ บ่ อีลาจะไปน้ำบ่ ย่านไผ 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 ย่านไผเอามือออกเอามือออกโนโนมือมือบายขี่นะ บายขี่เกี้ยนนะ ขี้เดียดได้ บ่ใส่ปาก ให้เด็กขี้เกียจมันห้องได้ยินบ่ เอามือออกโนอาบอกนะ อบรถค่ะอบใหม่มันขาดรถ อบใหม่มันเปื่อยรถ อมแมนเปื่อยแล้วแยะขี้เดียดเด้ อ่ะขี้เดียดเด้ อืมอมเอาเข้าไปน้ำตัวนี้กะ เอาตัวนี้เข้าไปน้ำบ่บ่อยาก กินรสเจ้านะอ่าไม่เสียอ่ะกินกินเวิร์ดนี่ เอาเข้าบะเดียวรสอ่ะเออกินบัดนี้ เออแซ่บบ่ แซ่บไหม แซ่บบ่ โอ้ย เอาขีดเกี้ยนใส่ปากเขาใส่บ่ห้องดังแหละ ฮะ ยัง จึงลึงอะไรดีได้ อยู่ชื่อก็ห้องกูกวกอันนี้ บ่รู้ห้องเฮ็ดหยัง
คำคำคำ
ไปใช้
คำไอ้ท้องไป
โดยไปใช้ไปใช้
ไป ไป
ไปใช้ลูกไปใช้
ไป ไป
ไป ไปไหน เบิ่งเบิ่งอาเอาเกิบก่อน ใช้เกิบอานะหาเกิบมาหา หาเกิบมาหา เกิบอาอยู่ใช้ ใช้ข้างนึง หามา หามาให้อาใส่ ใช้ไม่ให้อาใส่บ่ใส่เองบ่ใส่ ไม่ให้อาใส่ คือใส่เอง ฮะ ไปเบิ่งด้วยทิศอยู่ห้องบ่ไอทิศน่ะ ส่องด้วยทิศอยู่ห้องบ่ ส่องด้วยทิศน่ะ ไอทิศอยู่ห้องบ่ส่องมือไอทิศดู ไปใช้ไปใช้โอ้ยหลานเลย ไปยัง เห็นบ่
ที่นอน
ทิศทิศนอนบ่ ไอทิศนอนบ่
ที่นอน
ฮะ
ตื่นมาที่
ปลุกดูฮะไอทิศนอนรับบ่ อ้ายทิศนอนรับ ยังคือนอนอยู่ตีนบ่นอนอยู่สิ ไอทิศรับบ่ เนี่ยคือนอนอยู่บ่นอนคือบ่นอนอยู่ เตียงอันนี้คือคือนอนอยู่ลุ่มมัน บ่แกล้งรับบ่หรือรับนี่ อาบน้ำเลย ไปไปไอ้นอนเถอะปะไปเบิ่งหนังฮะผู้ปะ เบิ่งหนังปะ ไปใช้นี่นะ ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้ลูก ไปไปเบิ่งปะเบิ่งหนังงูปะ เดี๋ยวแม่จอยก็มาเบิ่งนะ ไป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  โอเคสนเนาะปะลุงไอคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่จะต้องคือเจ้า <laughs> เห็นยังไงดีวะ ฮะ สบายดีเด้อป้าลุงวัดสุโขสุคนเนาะ